สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน พบกับผมอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องของฤกษ์งามยามดี ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2569 กันครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ อีกตั้งนานทำไมต้องรีบดู ก็เพราะว่าการวางแผนล่วงหน้าคือหัวใจของความสำเร็จยังไงล่ะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ 2569 นี้ พลังงานของดวงดาวมีการเคลื่อนตัวที่น่าสนใจมาก เป็นช่วงที่ธาตุไม้และธาตุไฟ เริ่มทำงานสอดประสานกัน เหมาะสุดๆสำหรับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นงานมงคลสมรส การขึ้นบ้านใหม่ หรือการเปิดกิจการร้านค้า การเลือกวันที่ดีไม่ใช่แค่เรื่องของความเชื่อนะครับ แต่มันคือการเลือกจังหวะเวลาหรือ timing ที่เหมาะสมที่สุด เพื่อให้พลังงานบวกส่งเสริมตัวเรา ให้ทำอะไรก็ราบรื่น ไม่มีอุปสรรคมาขัดขวาง วันนี้ผมเตรียมข้อมูลแบบอัดแน่นมาให้เพื่อนๆแล้ว เตรียมสมุดจดให้พร้อม เพราะข้อมูลนี้จะช่วยเปลี่ยนปี 2569 ของคุณ ให้เป็นปีทองแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยละครับ
ก่อนที่เราจะไปดูวันที่เป๊ะๆ เราต้องเข้าใจก่อนว่าฤกษ์มีหลายประเภทครับ ไม่ใช่ว่าวันดีวันเดียวจะใช้ทำได้ทุกอย่างนะ อย่างแรกเลยคือ มหัทธโนฤกษ์ ฤกษ์แห่งความมั่งคั่ง เหมาะมากกับการเปิดร้านใหม่ หรือเริ่มธุรกิจที่เน้นกำไรไหลมาเทมา ต่อมาคือ ภูมิปาโลฤกษ์ ฤกษ์แห่งความมั่นคง เหมาะสำหรับการขึ้นบ้านใหม่ หรือซื้อที่ดินเพื่อให้ชีวิตลงหลักปักฐานได้อย่างยั่งยืน และที่ขาดไม่ได้สำหรับสายรักคือ เทวีฤกษ์หรือราชาโชค ที่ใช้สำหรับงานแต่งงาน หรือการเจรจาสำคัญสำคัญ เพื่อให้ได้รับความเมตตาเอ็นดูครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ 2569 นี้ ความพิเศษคือมีวันที่ฤกษ์เหล่านี้มาบรรจบกันในจุดที่ทรงพลังมาก ซึ่งผมได้วิเคราะห์มาให้แล้วว่า มีวันไหนบ้างที่จัดเป็นซุปเปอร์ฤกษ์ที่ทำอะไรก็ปังแบบ 100% เพื่อนๆต้องดูให้ดีว่าเป้าหมายของเราคืออะไร แล้วเลือกใช้ฤกษ์ให้ถูกประเภท ชีวิตถึงจะพุ่งทะยานไปข้างหน้าแบบก้าวกระโดดและมั่นคงที่สุดครับ
มาเริ่มกันที่ช่วงครึ่งเดือนแรกของกุมภาพันธ์ 2569 กันเลยครับ วันที่ต้องกาปฏิทินตัวใหญ่ ๆ ไว้เลยคือวันที่ 4 และวันที่ 11 กุมภาพันธ์ค่ะ โดยเฉพาะวันที่ 4 ซึ่งตรงกับวันพุธ เป็นช่วงที่ดาวพุธมีกำลังมาก เหมาะแก่การเจรจาค้าขาย หรือเซ็นสัญญาสำคัญสำคัญ ใครที่เล็งจะขยายธุรกิจ หรือเปิดตัวสินค้าใหม่ในช่วงต้นปี ต้องใช้วันนี้เลยครับ ส่วนวันที่ 11 กุมภาพันธ์นั้น เป็นฤกษ์ที่เด่นเรื่องความมั่นคงและโชคลาภ เหมาะมากสำหรับการทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ หรือการตั้งศาลพระภูมิเพื่อให้บ้านนี้อยู่เย็นเป็นสุข
นอกจากนี้ยังมีช่วงเวลายามอุบากองที่ต้องระวังด้วยนะครับ แม้มันจะเป็นวันดี แต่ถ้าเลือกเวลาผิด ผลลัพธ์อาจจะลดลงไปครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว ผมแนะนำว่าควรเริ่มพิธีในช่วงเช้าก่อนเที่ยง ซึ่งเป็นช่วงที่พลังงานหยางกำลังรุ่งโรจน์ จะช่วยเสริมบารมี และทำให้เจ้าของงานมีความสง่างาม และเป็นที่ยอมรับในสังคมค่ะ จำไว้นะครับว่าต้นเดือนคือการวางรากฐาน ถ้าเริ่มดีมีชัยไปกว่าครึ่งแน่นอน
ขยับมาดูครึ่งเดือนหลังกันบ้างครับ ช่วงนี้คือนาทีทองของคนอยากสละโสดและสร้างครอบครัว วันที่ 18 และ 25 กุมภาพันธ์ 2569 คือที่สุดของเดือนนี้ครับ โดยเฉพาะวันที่ 18 ซึ่งใกล้กับวันแห่งความรัก พลังงานเสน่ห์เมตตาจะรุนแรงมาก ใครที่วางแผนจะจัดงานแต่งงานหรือหมั้นหมาย วันนี้จะช่วยให้ชีวิตคู่ราบรื่น มีแต่ความเข้าใจกัน ส่วนวันที่ 25 กุมภาพันธ์ เป็นวันที่มีราชาโชคสถิตอยู่ เหมาะสำหรับการเข้าหาผู้ใหญ่ หรือการขอความช่วยเหลือทางการเงิน ใครที่อยากกู้เงินทำธุรกิจ หรืออยากขอเลื่อนตำแหน่ง ลองใช้จังหวะวันนี้ดูครับ รับรองว่าผู้ใหญ่จะเอ็นดูเป็นพิเศษ นอกจากนี้ผมอยากให้สังเกตทิศทางของลมและแสงแดดในวันนั้นด้วย ทิศตะวันออกเฉียงเหนือจะเป็นทิศที่นำพาสิริมงคลมาให้ การจัดโต๊ะหมู่บูชา หรือทิศทางการเดินเข้าอาคาร ควรหันไปทางทิศนี้ครับ เห็นไหมครับ ว่ารายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้แหละ ที่จะช่วยทวีคูณความเฮงของคุณให้มากกว่าคนอื่นหลายเท่าตัวเลย
สรุปสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ การเลือกวันฤกษ์ดีในเดือนกุมภาพันธ์ 2569 นี้ เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่จะช่วยเสริมส่งให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ ฤกษ์ที่ดีที่สุดคือฤกษ์ที่เราพร้อม ควบคู่ไปกับความมุ่งมั่นและความตั้งใจจริงค่ะ ข้อมูลที่ผมให้ไปวันนี้ คือเข็มทิศที่จะช่วยให้เพื่อนๆ เดินทางได้ถูกทิศทาง และเลี่ยงอุปสรรคที่ไม่จำเป็น อย่าลืมตรวจเช็ควันเดือนปีเกิดของตัวเองประกอบด้วยนะ เพราะบางวันอาจจะเป็นวันชงของบางปีนักษัตรได้ ถ้าใครยังไม่แน่ใจ คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ ว่าเกิดปีอะไร เดี๋ยวผมจะเข้ามาช่วยดูให้เป็นรายบุคคลเลย สุดท้ายนี้ ขอให้เดือนกุมภาพันธ์ 2569 เป็นจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ของทุกคน ใครที่กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ขอให้ได้รับพลังงานบวก และเจอฤกษ์ดีชีวิตปังกันทั่วหน้าเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับสาระดีๆ แบบนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ